ไหนเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะ
กระดาษลัง
กระดาษลังโหเต็มเลยพี่มีกระดาษลังให้เต็มเลยอันนี้คืออะไรนะ
บอ
บล็อกพลาสติกนั่นเอง
เหรียญ
เหรียญของเล่นของเด็กใช่ไหมคะอุ้ยสุดท้ายพี่มีอะไรด้วย
กระดาษ เอ
กระดาษเอ
สี่
สี่ อย่างแรกครูลูกหยีจะให้เด็กๆลองสัมผัสกระดาษลังก่อนดูซิว่ามันมีลักษณะเป็นยังไงแล้วตอบครูลูกหยีนะอ่ะส่งไปค่ะ
ขนาดแข็ง
ขนาดแข็งแข็งมีมีแบบแข็งแข็งแล้วเป็นไงอีก ไหนลี่ลองฉีกดูซิครูหยีฉีกให้ดูว่าข้างในมันเป็นยังไงนะ
อ๋อข้างในมันจะเป็นแบบเส้นตรงแนว เส้นตรงแนวตั้ง
เป็นเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นตรงเสมอกันเลยไหมคะ
ใช่
เป็นเส้นตรงเสมอกันเลยไหมหรือเป็นยักษ์ๆหรือเป็นไงดูตรงนี้สิ
ยากยากค่ะ
ยักษ์ๆแล้วมันเป็นยังไง
แนวตั้งยังไม่ได้
เออมันเป็นยังไงก็ส่งให้เพื่อนดูสิเพื่อนสิลูกมันเป็นไงคะ
แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
มันแข็งไหมมันแข็งหรือมันนิ่มหรือมันอ่อนหรือมันเหลว
แข็งมาก แข็งแข็งมาก
เป็นไงคะ มันแข็งแล้วมีลักษณะเป็นยังไง เป็นเส้นตรงเลยไหมข้างในเนี้ย
เส้นตรง
เป็นเส้นตรงหรือเป็นยักษ์ๆเป็นยังไงคะอันนี้โอ้เป็นยังไงลูก
ยากยาก แข็ง
เป็นแข็งแล้วเป็นยักษ์ๆใช่ไหมแล้วถ้าสมมติว่าคุณลูกหยีเอา
ทุกคนที่ขากดมาค่ะ
เอาเสา เอาเสาขึ้นมาแบบนี้
มามาแข็งด้วย
เออมันแข็งใช่ไหมแล้วคุณหยีวางแบบนี้เด็กคิดว่ามันจะรับน้ำหนักของตรงนี้ได้ไหมคะ ได้ไหมน้องอ้ำคิดว่าได้ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นยังไง มันแข็ง เนี่ยเด็กลองตีดังไหม
ดัง
ดังไหม
ดัง
นี่และถ้าสมมติว่า อ่ะพี่ขอกระดาษลังคืน
เจ็บมากเลยค่ะหนูตี
ใช่เพราะว่ามันเป็นยังไง มันแข็งมากแล้วถ้าสมมติว่าคุณลูกหยีเอา กระดาษ เอ สี่ มาให้เด็กหนึ่งแผ่นเด็กคิดว่ามันเป็นยังไงคะ
โอ้
เอกระดาษ เอ สี่ มันเป็นยังไงลองจับสิ มันแข็งเหมือนกันไหมหรือว่ามันนิ่มหรือว่ามันบางกว่าหรือว่ามันอ่อนกว่ามันเป็นยังไง
กว่า
บางกว่าส่งให้เพื่อนจับเลยลูกมันเป็นไงกว่านะ
มาให้
มันเป็นไงมันเป็นยังไงกว่านะคะ เอาให้อ้ามด้วยให้อ้ามด้วย
เห็นบางบางหรอ
มันเป็นบางๆมันเหมือนอันนี้ไหมคะ
ไม่เหมือน
มันต่างกันไหมกับกระดาษลัง ต่างไหม
ไม่ต่าง
ไม่ต่างหรือต่าง
ไม่ต่าง
ไม่ต่างหรือต่าง
กระดาษลังจะแข็ง
กระดาษลังจะแข็งแล้วกระดาษ เอ สี่ เป็นไงคะ
บาง
อ่ะก็ส่งกระดาษคืนมาให้คุณลูกหยีค่ะ
ดูยังไม่ได้
อ่ะน้องพลอย อ่ะมันเป็นยังไงนะเอานิ้วนั่งดีๆเอานิ้วส่งให้พี่พลอยก่อนพลอยยังไม่ได้จับเลย อ่ะกระดาษกระดาษ เอ สี่ มันเป็นยังไงนะ
บาง
มันบางและอันนี้ล่ะคะ
แข็ง
มันแข็งมันหนากว่าใช่ไหมอ่ะเด็กๆดูความหนาของกระดาษ เท่ากันไหมเนี่ย
ไม่เท่า
เท่าไหมคะ
ไม่เท่า
อันไหนหนากว่ากัน ฝั่งฝั่งนี้หนากว่า ฝั่งนี้บาง
กว่า
บางกว่า เดี๋ยวผู้หญิงจะให้เด็กๆทดสอบ ผู้หญิงจะมีเสาให้ ถ้าเราใช้เนี้ยวางยังไง เราก็วางเหรียญได้เลยใช่ไหมเพราะขนาดผู้หญิงกดอย่างนี้มันยังไม่หล่นเลยใช่ไหมคะ อ่ะน้องพลอยผู้หญิงขอกระดาษหน่อยค่ะ ลองดูนะ ผู้หญิงจะให้เด็กลอง เอากระดาษวาง สมมติว่าผู้หญิงวางให้ อ่ะผู้หญิงให้เด็กหยิบเหรียญค่ะเด็กคิดว่า มันจะกระดาษนี้จะรับน้ำหนักได้กี่เหรียญคะ รับน้ำหนักได้กี่เหรียญเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันแป๊บนึงหยิบเหรียญแล้วถือไว้ที่หยิบเหรียญแล้วถือไว้ที่ตัวค่ะ หยิบเหรียญแล้วถือไว้ที่ตัวน้องอ้ามมา น้องอ้ามคานมาสิคะ
อ้ามได้แล้ว
หยิบเองค่ะ หยิบเอง
เอาสีแดง
อ่ะไหนดูซิตอนนี้นะมือ แบมือแบบนี้ทุกคนมีเหรียญอยู่ในมือหรือยัง
ไม่
ไอเด็กคิดว่ากระดาษนี้จะรับน้ำหนักเหรียญได้ไหม
ไม่ได้
น้องพลอยคิดว่าไม่ได้ มีใครคิดว่าได้มั่งยกมือขึ้น อ่า แล้วใครคิดว่าไม่ได้ยกมือขึ้น คนที่ได้คิดว่าได้กี่เหรียญ
ได้ได้อย่างเดียว
ได้เหรียญเดียวเซเว่นคิดว่าได้กี่เหรียญ ได้สองเหรียญอ่ะเรามาลองกัน พร้อมไหม เดี๋ยวนะ
จะเลย
อ่ะมาค่ะเด็กๆคานมาวาง คนละเหรียญนะ วางช้าๆทีละหนึ่งเหรียญนะนะ จะทำยังไงให้กระดาษ เอ สี่ อันนี้ แข็งแรงแล้วก็วางเหรียญได้ ทำได้ไหม
ทำได้
สามารถทำได้ไหมอ่ะผู้หญิงให้กระดาษที่อนุบาล แล้วดูนะ ผู้หญิงจะเฉลยวิธีการให้เด็กขาเด็กเห็นไส้ข้างในมันใช่ไหมคะ มันมีลักษณะเป็นไง
แข
อย่างนี้ใช่ไหม
็ ง
มันเป็นเหมือนแบบโค้งเส้นซิกแซกเราใช่ไหมคะ
ใช่
ครูลูกหยีก็จะทำกระดาษให้เป็นเหมือนเส้นซิกแซก
ขวา
อนุบาลสามเมื่อกี้เราบอกว่าจะได้กี่เหรียญนะ ห้าเหรียญแล้วคนอื่นคิดว่าได้กี่เหรียญนะคะ
สิบสิบเหรียญ
สิบเหรียญเรามาลองกันดีกว่าอ่ะมามาเลยค่ะเด็กๆใช่ไหมอ่ะกลับไปนั่งที่เดิมของตัวเอง สรุปแล้วพอเราทำกระดาษแบบนี้ใส่เหรียญได้เยอะหรือใส่เหรียญได้น้อย
ต่อ
ใส่เหรียญได้เยอะหรือใส่เหรียญได้น้อย
เยอะ ได้เยอะ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นกระดาษแบบเดิมปกติใส่ได้เยอะหรือใส่ได้น้อยคะ
ได้
ใส่ได้เยอะหรือใส่ได้น้อย
น้อย
ใส่ได้น้อยอันนี้เหมือนกระดาษอะไรเลยที่ครูอย่ามาให้ดู
ก็ได้
กระดาษอะไรคะ
กระดาษกล่องกระดาษ
กระดาษกล่องลางแบบนี้เลยใช่ไหมคะแบบนี้ กระดาษเราแข็งแรงขึ้นไหม จากปกติที่มันอ่อนนุ่มนิ่มเนี่ยเห็นเห็นที่น้องพลอยพับไหมคะอ่อนนุ่มนิ่มแบบนี้วางของได้ไหมแบบเนี้ย
ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
กับแบบเนี้ยได้ไหม
ได้
ครูอีวางอันนี้ให้ด้วยอะ
โห
เป็นไง
ได้ค่ะ
สรุปแล้วแข็งแรงขึ้นไหมคะ
แข็งแรง
แข็งแรงขึ้นว้าวไหม
ว้าวอ่ะ
ว้าวอะ
ครูคะ
ว่าไงคะน้องพลอย
เอาเอาเอาเมาส์มาลองมาวาง
อ่ะได้คุยลองให้เอาเมาส์ลอง คุยเอานี้ออกนะพอไหม
ครูไม่ต้องเอาถ้วยออกค่ะหนูจะลองทดสอบว่าเมาส์กับ
ว่ามันจะได้หรือเปล่าใช่ไหมอ่ะ หนึ่งสอง เดี๋ยวนะคุณยังวางนี่
ฮะยังได้อีกเหรอ
ได้ไหมแข็งแรงไหมแบบเนี้ย
ได้ แข็งแรง
อ่ะตบมือหน่อยเย้สรุปแล้วเราพับกระดาษแบบนี้ประสบผลสำเร็จไหมคะ สำเร็จอ่ะเย่หนึ่งทีหนึ่งสองสามเย้